อ่ะนะครับมาพบกันอีกหนึ่งครั้งอีกแล้วนะคะกับสาระที่3นะคะสาระที่3สาระเศรษฐศาสตร์ อ่ะมาเรื่องของเศรษฐศาสตร์ concept ของเศรษฐศาสตร์เศรษฐศาสตร์เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรเอ่ยการจัดสรรทรัพยากรธรรมชาติที่มีอย่างจำกัดเพื่อตอบสนองความต้องการนะของมนุษย์อย่างมีประสิทธิภาพและให้เกิดประโยชน์สูงสุดพูดง่ายๆว่า econ หรือว่า economic ของเรานะฮะก็คือการจัดสรร อะไร ทรัพยากร ทางธรรมชาติเนี่ยให้มันทำไม เพียงพอ นะคะเนาะให้มันเพียงพอนะคะเพียงพอต่ออะไรเอ่ย ความต้องการของใคร ของมนุษย์ นะคะซึ่งความต้องการของมนุษย์เนี่ยมันมีอยู่อย่างทำไมคะ มันมีอยู่อย่าง ไม่จำกัด แต่ว่าทรัพยากรเนี่ยนะคะทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยมันมีอยู่อย่างจำกัด นะคะเศรษฐศาสตร์จะไม่มีความจำเป็นเลยถ้าบนโลกใบนี้นะคะสามารถผลิตทรัพยากรออกมาได้เพียงพอต่อความต้องการของมนุษย์แต่ว่ามันไม่พออ่ะเพราะว่าทรัพยากรธรรมชาติมันเกิดขึ้นออกมาเนาะแบบเลขคณิต ใช่ไหมคะ1เป็น2 2เป็น3 3เป็น4ไปเรื่อยๆแต่ความต้องการของมนุษย์นะคะมนุษย์ของเราแค่เราเกิดมานะคะเราก็1เป็น2 2เป็น4 4เป็น8 8เป็น16เนาะเราเป็นแบบเลขาคณิตเพราะฉะนั้นมันตามไม่ทัน เมื่อตามไม่ทันเราจะทำอย่างไรให้ทรัพยากรเหล่านี้เพียงพอต่อความต้องการของมนุษย์นะครับมันเลยเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์นะคะในสังคมปัจจุบันในทางเศรษฐกิจนั่นก็คือ เศรษฐศาสตร์นั่นเอง เนื้อหาวิชานะคะในการจำแนกของเศรษฐศาสตร์เนี่ยมันก็จะมีอยู่ด้วยกัน2รูปแบบใช่ไหมคะคือเศรษฐศาสตร์จุลภาค กับเศรษฐศาสตร์มหภาค นะเศรษฐศาสตร์จุลภาคกับเศรษฐศาสตร์มหภาคเศรษฐศาสตร์จุลภาคจุลแปลว่าเล็กๆใช่ไหมคะครอบคลุมพฤติกรรมระดับย่อยเช่นผู้บริโภคผู้ผลิตเรื่องของการแลกเปลี่ยนการกระจายอะไรแบบนี้มันจะเกี่ยวข้องกับกิจกรรมทางเศรษฐกิจ นะคะ มันจะเกี่ยวข้องกับกิจกรรมทางเศรษฐกิจ เนาะบิดาแห่งเศรษฐศาสตร์จุลภาคคือ อัลเฟรดมาร์แชลบิดาแห่งเศรษฐศาสตร์มหภาคคือจอห์นเมย์นาร์ดเคนทุกคนรู้ใช่ไหมครับบิดาแห่งเศรษฐศาสตร์โลกและเศรษฐศาสตร์สากล คือ อดัม ถ้าตอบอดัมกับอีฟค่ะ อดัมสมิธใช่ไหมคะอดัมสมิธแล้วถ้าเป็นเศรษฐศาสตร์บิดาแห่งเศรษฐศาสตร์ไทยหรือว่า เขาได้รับเกียรติให้เป็นบิดาแห่งสหกรณ์ไทยด้วยนะคะก็คือกรมหมื่นพิทยามลงกรณ์นั่นเองเนาะนะคะเชื่อว่าทุกคนได้อยู่แหละนะคะมหภาคจะครอบคลุมพฤติกรรมระดับใหญ่ เช่นอะไรดูรายได้ประชาชาติดูปริมาณเงินดูอัตราดอกเบี้ยดูการว่างงานหรือว่าดูอัตราแลกเปลี่ยน อัตราแลกเปลี่ยนกับการแลกเปลี่ยนไม่เหมือนกันนะคะเช่นหมูยื่นหมาของยื่นแมวอะไรแบบนี้ นะคะ เนาะ จด keyword ไปนิดนึงหน่อยไหมนะคะเศรษฐศาสตร์มหภาคถ้าไปเจอคำเหล่านี้สันนิษฐานก่อนเลยว่าอาจจะเป็นมหภาคนะ ภาวะ อัตรา นโยบาย ดัชนี ระดับ ระบบ นะคะเรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้นี่คือ keyword ที่สำคัญ นะคะเจอคำเหล่านี้ปุ๊บโอ๊ยพิจารณาก่อนเลยค่ะเป็นมหภาคหรือเปล่านะคะเพราะจุลภาคคงไม่มีเนาะนะคะเป็นภาวะการเจริญเติบโต นะคะทางเศรษฐกิจของบ้านหนองเติบเต้ยอะไรเงี้ย นะคะ ปัจจัยการผลิตที่สำคัญก็จะมีที่ดินทุนแรงงานแล้วก็ผู้ประกอบการนะคะจำได้ไหมเอ่ย เรื่องพวกนี้ นะคะ รายได้ในทางเศรษฐศาสตร์ ค่าเช่าผลตอบแทนเป็นอะไรนะเป็นผลตอบแทนของอะไรนะ ที่ดิน ใช่ นะคะที่ดินคือไม่ว่าจะเกิดกรณีใดๆอะไรไงก็แล้วแต่นะคะที่ดินรวมไปถึงที่ที่เป็นทั้ง บนดินเหนือดินใต้ดินรวมหมดเลยนะคะรวมหมดเลย ค่าจ้างผลตอบแทนสำหรับเจ้าของคืออะไรเอ่ย ค่าจ้าง แรงงาน ดอกเบี้ยเป็นทุนและกำไรเป็นผู้ประกอบการ จำไว้นิดนึงนะคะว่าแรงงานนะคะต้องเป็นแรงงานของมนุษย์เท่านั้นเป็นแรงงานที่มาจากการคิดนะคะการลงมือทำเนาะไม่ว่าจะเป็นแรงกายแรงใจ นะคะแรงสมอง ถือว่าเป็นแรงงานหมด นะคะดอกเบี้ยเป็นทุน จำไว้ว่าทุนไม่เท่ากับเงินเสมอไปนะคะทุนคือสิ่งที่มนุษย์ใช้นะคะเนาะนะคะในการผลิตอะไรต่างๆขึ้นมาเช่นมีควายตัวหนึ่งควายถือว่าเป็นทุนนะคะไม่ได้ถือว่าเป็นแรงงานเนาะนะคะแล้วผู้ประกอบการเนี่ยคือการนำเอา1มาบวกกับ2มาบวกกับ3ถึงจะได้เท่ากับ4 คืออะไรเอ่ย1บวก2บวก3ได้4เอาค่าเช่าบวกค่าจ้างบวกดอกเบี้ยก็จะได้เป็นกำไรขึ้นมาไง นะคะก็จะได้กำไรขึ้นมาไง ขอถามนิดนึงได้ไหมคะว่าปัญหาพื้นฐานทางเศรษฐกิจมันมีอะไรบ้างนะ ปัญหา3อย่าง what how อีกอันนึงอะไรเอ่ย for whom ใช่ไหมคะ3อันนี้คือปัญหา พื้นฐาน ทางเศรษฐกิจที่ทุกที่จะต้องประสบพบเจอนะคะเฮ้ย what อ่ะจะผลิตอะไรอ่ะ ผลิตภัณฑ์เป็นอะไรอ่ะ how เฮ้ยได้ผลิตภัณฑ์แล้วแต่เราจะผลิตยังไงอ่ะ ผลิตยังไงอ่ะให้มันได้ดีอ่ะ for whom อ่ะแล้วเราจะต้องผลิตเพื่อใครล่ะ นึกออกไหมคะ what how for whom ผลิตอะไรผลิตอย่างไรแล้วก็ผลิตเพื่อใคร นะครับ นี่เป็นปัญหาพื้นฐานทางเศรษฐกิจ เนาะอาจจะมีปัญหาหลายๆปัญหาเช่นปัญหาต้นทุนค่าเสียโอกาส เช่น สอน พิเศษได้เงิน5 บาท กับไปเป็นช่างซ่อมรถนะคะได้ตังค์10 บาท ต้องเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ต้องเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วต้องเสียโอกาสนั้นไป เสียโอกาสในการรับเงินนั้นไปนะคะ เนาะเสียโอกาสในการรับเงินนั้นไปลักษณะนี้เราเรียกว่าเป็นต้นทุนค่าเสียโอกาส เสียไป5 บาทเลย เพราะว่าเลือกที่จะมาสอน นะฮะได้ตังค์5 บาทกลับไปเป็นช่างซ่อมรถได้ตังค์10 บาท เนาะแต่ของบางอย่างมันก็ ความสุขของชีวิตเนาะนะคะเนาะมันก็ไม่ได้อยู่ที่ เงินเสมอไปเนาะนะคะ เงินซื้อทุกอย่างไม่ได้ใช่ไหมคะแต่ก็ซื้อได้เกือบทุกอย่างเนาะ นะคะ โอเคนะ ถ้าพูดถึงปัญหาการขาดแคลนแรงงานล่ะ พูดถึงปัญหาการขาดแคลนแรงงานล่ะ ก็จะเกี่ยวข้องกับการว่างงาน อันนี้เสริมไปนะครับการว่างงานอาจจะเกิดขึ้น2กรณีคือ1งานน้อย และ2ป๊อปเยอะป๊อปก็คือประชากรนะครับประชาชน งานน้อยป๊อปเยอะก็เลยมีการแย่งตลาดแรงงานกันนะครับภาวะการว่างงานไม่ได้หมายความว่าเขาไม่มีศักยภาพในการว่างงานนะคะแต่ว่า มันหมายถึง การที่ มีงานทำเนาะมีศักยภาพในการทำงานแต่ว่ายังไม่มีงานทำหรือว่าทำแล้วไม่ได้งาน นะครับไม่ได้เงินเนาะก็ถือว่าเป็นการขาดแคลนแรงงานเหมือนกัน โอเคนะครับตรงนี้ผ่าน นะฮะ มาดูลำดับขั้นในการผลิตนิดนึง